สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Moonstar เงินต่างประเทศนะคะ จะมีทั้งเก่าแล้วก็ใหม่นะคะ ที่จะนำมาให้ชมกันนะคะ ได้ความรู้นะคะกับทุกท่านนะคะ กับเหรียญนี้นะคะ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญของประเทศออสเตรเลียนะคะ 50 เซนต์นะคะ ปี ค.ศ. 2000 นะคะ อันนี้ เหรียญจะดูสวยงามมากนะคะ จะมีเหลี่ยมขอบเหรียญนะคะ จะมีเหรียญที่ขอบเหรียญนะคะ สวยงามนะคะ ด้านหน้า ส่วนด้านหน้าก็จะมีภาพของอลิซาเบธนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะมีบอก 50 เซนต์นะคะ พร้อมสัญลักษณ์ของประเทศออสเตรเลียนั่นเองนะคะ เป็นเหรียญ 50 เซนต์นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญต่างประเทศนะคะ จะเป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะที่มีเสน่ห์ทางธรรมชาตินะคะ มีเมืองน่าอยู่ที่สุดในโลกนะคะ ถึงสี่เมืองนะคะ ผู้คนที่อยู่กันก็เป็นมิตรนะคะ แถมยังเดินทางไปสะดวกนะคะ สะดวกสบายและปลอดภัยอีกด้วยนะคะ ทางประเทศออสเตรเลีย เหรียญ 50 เซนต์นี้จากปี ค.ศ. 2000 แต่เดี๋ยวนี้ ค.ศ. 2024 นะคะ ก็นานเช่นกันนะคะ บางท่านก็จะนำเหรียญนี้ไปใส่กรอบนะคะ ไว้ดูสวยงามมากเช่นกันนะคะ จะบอกว่าทางเราไม่ได้รับซื้อเหรียญนะคะ แต่จะเป็นสื่อกลางให้ทุกคนได้นะคะ สอบถามเรามาได้นะคะ ทุกคอมเมนต์ เรามีคำตอบให้เสมอนะคะ เหรียญนี้ดูสวยงามมากนะคะ ไม่ว่าด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ จะมีสัญลักษณ์ของประเทศออสเตรเลียนั่นเองนะคะ ด้านขอบเหรียญก็จะมีภาษาบอกนะคะว่าออสเตรเลียปี 2000 นะคะ สวยงามมากนะคะ ดูคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม ถูกใจ Subscribe ให้กันและกันด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปกับช่อง Moonstar เงินต่างประเทศ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ